มื้อนี้สาวยุก็สิไปขายข้าวคือเก่า หลายคนก็สิสงสัยค่ะพี่น้องว่าสาวยุเอาข้าวสารมาแต่ไสมาขาย คลิปนี้สาวยุสิมาเปิดตัวโรงสีเงินล้านที่ทำรายได้ให้ครอบครัวสาวยุ
ปลูกเอง สีเอง ขายเอง สีเศร้า สีแรง สีตะแคง สีหงาย สีข้าวขาย มาเด้อครับแม่เอาข้าวสารบ่ ข้าวสารห้ำก็มีนะครับห้ำก็มีหำก็มีหำก็มี
โอ้ขายอยู่บ่
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นวิธีการขายข้าวของพวกเรา ลูกค้าเพิ่นได้ยินเสียงบ่าวต้อมประกาศเพิ่นก็มาเบิ่งมาซื้อลูกค้าเก่าก็มาลูกค้าใหม่เพิ่นได้ยินเพิ่นก็มาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าข้าวงามบ่ข้าวงามเพิ่นก็ซื้อนำค่ะพี่น้อง พวกเราก็ได้ลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านมาเฮ็ดเกษตรแบบเต็มโต พื้นเพของพวกเราเป็นชาวไร่ชาวนา มีผืนแผ่นดินให้ทำมาหากิน ให้ปลูกข้าวที่บรรพบุรุษที่พ่อแม่เราสร้างไว้ ผลผลิตที่ได้เราก็เอามาขาย โดยการสีข้าวขาย ก็ลำพังข้าวเจ้าของมันก็บ่พอขาย เราก็เลยต้องมารับซื้อข้าวจากพี่น้องไทบ้าน ผู้เป็นชาวไร่ชาวนานำกัน เอามาสีขาย ก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนของเราเนาะพี่น้องเนาะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเป็นหยังเราคือได้มาสีข้าวขาย โรงสีน้อยๆแต่ความหวังความฝันมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน ถ้าเราบ่ก้าวออกจากขอบเขตที่เราเคยอยู่ เราก็สิบ่มีมื้อเห็นศักยภาพที่อยู่ในตัวเราเอง ความสบายอาจปลอดภัย แต่มันบ่เคยพาไผไปไกล ถ้ากล้าท้าทายตัวเอง เพราะนั่นล่ะคือจุดเริ่มต้นของการที่เราสิใหญ่ไปหน้า
นี่ย่างหาน้ำตีนมันลงไปนี่บ่ค่ะพี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวยุก็สิไปขายข้าวคือเก่า เราชาวนาสีข้าวขาย หลังจากที่สาวยุขายข้าวสารมาหลายๆคลิป หลายคนก็สิสงสัยค่ะพี่น้องว่าสาวยุเอาข้าวสารมาแต่ไสมาขาย คลิปนี้สาวยุสิมาเปิดตัวโรงสีเงินล้านที่ทำรายได้ให้ครอบครัวสาวยุอุ้ย ครอบครัวเราเป็นลูกชาวนาสีข้าวให้พ่อค้า หลังๆมาเราผันตัวมาสีข้าวขายเอง ก็เนื่องจากว่าสมัยนี้ต้นทุนมันสูง ข้าวก็ราคาถูก เฮ็ดนาได้บ่คุ้มเสีย เกษตรกรอย่างเราก็หันหน้ามาช่วยเหลือตัวเอง
โบกมือกวักกวักมือเรียก ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านในด้านหลัง เขาไม่ครับมาสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็กินได้แล้วโบกมือกวักกวักมือเรียกข้าวสารรถขายข้าวสารมาแล้วอ้าวซอยเก่าตัวนี้
หลงซอย
ขี่ไปขี่มาหลงซอยกลับมาซอยเก่า
ผู้เก่าบ่ซื้ออีกบ่
บ่เอาอีกจักสอบบ่แม่ รถขายข้าวสารมาแล้วปลูกเองสีเองขายเองสีเองครับข้าวสีมาขายเองสีเศร้าสีแรงสีตะแคงสีหงาย สีข้าวขาย มาเด้อครับแม่เอาข้าวสารบ่ ข้าวสารบ่ครับ ห้ำก็มีข้าวปลายก็มี เอาเบอร์โทรไว้คันกินแล้วติดอกติดใจหรือว่ากินไปแล้วคันว่าข้าวแข็งก็ให้เก็บไว้เดี๋ยวสิมาเปลี่ยนให้ทันทีห้ำก็มีนะครับห้ำก็มีหำก็มีหำก็มี
โอ้หาอยู่บ่
ข้าวปลายก็มีเอาไว้ให้ไก่ให้กา
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นวิธีการขายข้าวของพวกเรา
สอบละพันค่ะ <laughs> สอบละพันค่ะพ่อขอบคุณค่ะ มีผู้เพิ่นสั่งหลายอยู่เด้ค่ะแม่แต่ว่ามันเต็มรถก่อนหนูก็เลยบ่ได้เอาใส่มานำรอบนี้ ยี่สิบเอ็ดกิโลสองร้อยห้า
ลูกค้าเพิ่นได้ยินเสียงบ่าวต้อมประกาศเพิ่นก็มาเบิ่งมาซื้อลูกค้าเก่าก็มาลูกค้าใหม่เพิ่นได้ยินเพิ่นก็มาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าข้าวงามบ่ข้าวงามเพิ่นก็ซื้อนำค่ะพี่น้อง
ชีวิตสอนให้รู้จักความบ่แน่นอนของชีวิต สอนให้รู้จักว่ามีความสุขแล้วเราก็ต้องมีความทุกข์ สอนให้มีสติกับสิ่งที่เฮ็ดอยู่กับปัจจุบัน สอนให้รู้จักท่า เพราะบ่มีอิหยังได้ดังใจเราซุอย่าง
พวกเราก็ได้ลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านมาเฮ็ดเกษตรแบบเต็มตัวพื้นเพของพวกเราเป็นชาวไร่ชาวนามีผืนแผ่นดินให้ทำมาหากินให้ปลูกข้าวที่บรรพบุรุษที่พ่อแม่เราสร้างไว้ผลผลิตที่ได้เราก็เอามาขายโดยการสีข้าวขายก็ลำพังข้าวเจ้าของมันก็บ่พอขายเราก็เลยต้องมารับซื้อข้าวจากพี่น้องไทบ้านผู้เป็นชาวไร่ชาวนานำกันเอามาสีขายก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนของเราเนาะพี่น้องเนาะและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเป็นหยังเราคือได้มาสีข้าวขายแทนแทนนี่ก็เป็นโรงสีทำเงินของเราโรงสีน้อยๆแต่ความหวังความฝันมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน
ให้มาสีข้าวบ่ได้ให้มานอนเบิ่งบ่าวต้อมหลับอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่โรงสี <laughs> มานั่งสีข้าวมานั่งตากพัดลมแล้วหลับเพิ่นว่า ให้ไปเบิ่งข้าวว่าซั้นสาวยุก็เลยว่าเอ้าย่างมาเบิ่งแล้วเห็นนอนอยู่คือบ่เบิ่งโรงสีสาวยุว่าเห็นนอนอยู่โดนเติบแล้วก็ว่าเพิ่นนั่งพักสายตาซื่อเพิ่นหลับอีหลีเพิ่นว่าแหมเริ่มแล้วสาวยุคิดได้พอเพิ่นลุกขึ้นแล้วเสร็จโจรเก้าอี้นอนมีตัวเดียวเฮ้อๆยังบ่ทันได้รู้ตัวอยู่ว่าเพิ่นเสียเก้าอี้แล้วบ่าวต้อม <laughs> ยังเทข้าวเสยอยู่บัดเพิ่นเทข้าวแล้วพู้นล่ะบาดเพิ่นสิอวยมานั่งท่าเบิ่งเด้อเพิ่นสิเริ่มรู้ตัวแล้ว <laughs> รู้ตัวแล้วว่าบ่ได้นั่งแล้ว <laughs> นั่งหลายหลายเพิ่นก็หลับค่ะพี่น้องสาวยุก็เลยมาแกล้งเพิ่นไปซั้นล่ะมากวนเพิ่นให้เพิ่นได้มีหมู่เว้าแหน่บางเทื่อเพิ่นนั่งสีอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ง่วงนอนเนาะค่ะนั่งเฝ้าโรงสี ถ้าเราบ่ก้าวออกจากขอบเขตที่เราเคยอยู่ เราก็สิบ่มีมื้อเห็นศักยภาพที่อยู่ในตัวเราเอง ความสบายอาจปลอดภัย แต่มันบ่เคยพาไผไปไกล ถ้ากล้าท้าทายตัวเอง เพราะนั่นล่ะคือจุดเริ่มต้นของการที่เราสิใหญ่ไปหน้า โรงสีเครื่องนี้ก็ซื้อมาได้ห้าปีแล้วค่ะพี่น้อง คุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะพี่น้อง เป็นโรงสีเงินแสนก็ว่าได้เนาะ
โรงสีเฮาก็บ่แม่นโรงสีใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นโรงสีขนาดกลางๆ เฮาสีเฮาก็บ่ได้แยกเกรดข้าวคือจั่งโรงสีใหญ่เพิ่นที่เฮาซื้อกินเนาะ อันนี้เป็นโรงสีกลางๆ เป็นสีข้าวรวมขายให้ไทบ้าน สีมื้อละยี่สิบห้ากระสอบ แต่ก็บ่ได้สีคุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง มื้อสองมื้อเฮาก็สีเทื่อหนึ่ง แล้วแต่ออเดอร์ค่ะ ถ้าเพิ่นสั่งหลายเฮาก็สีหลาย สีแล้วก็เอาไปส่งเพิ่น หรือว่าเฮาก็ขายไปนำจั่งซี้ก็ได้ค่ะ
คนที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้บ่แม่นคนที่เก่งที่สุดหรือว่าฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ต่างหาก ผลพลอยได้จากการสีข้าว เราบ่ได้แต่ข้าวสารอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เราก็จะได้รำอ่อนอ่อนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ได้รำออกมาไว้ให้งัวให้ควายให้เป็ดให้ไก่กินได้ รำก็ขายได้ค่ะพี่น้อง สาวยุเฮ็ดเป็นกระสอบกระสอบ ยกกระสอบไปเลยว่าผู้ใดอยากได้ก็คือเอาเป็นสอบไปเลยจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง ด้านหลังสาวยุก็จะเป็นข้าวสารที่บ่าวต้อมเพิ่นสีแล้ว ได้รำได้แกบได้ข้าวปลายได้ขายเบิดทุกส่วนเลยค่ะพี่น้อง
นี่ก็เป็นกองขี้แกบที่เฮาสีแล้ว
ข้อยว่าเจ้ามาซอยข้อยดีกว่าบ่
เออข้อยเป็นกำลังใจให้เจ้าก็พอแล้ว
มาซอย โอ้ยกำลังใจ คือสิบ่เมื่อยดอกเนาะกำลังใจเนาะ
แม่น คนเรามันอยู่ที่กำลังใจเดะ เจ้ารู้บ่
ชีวิตที่ดีอย่าแนมว่าเราต้องมีความสุขให้ครบซุอย่าง ให้เราแนมว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี บ่ว่าเราสิมีน้อยมีหลายส่ำใด ขอให้เรามีความสุขให้ได้ มันก็คือชีวิตที่ดี
บ่ดึกใส่หัวข้อยโลดสา เอ้ บ่ได้กินกันดอก
ถ้าถามว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่กับการที่เราเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์ อู้ย ต่างกันแรงค่ะพี่น้อง เมื่อยค่ะ แต่ว่าเรามีความสุข เราอยู่กับครอบครัวเรา อยู่กับคนที่เรารัก เราเข้าใจกัน เมื่อยปานใดเราก็สู้เนาะค่ะพี่น้อง
ข้าวสารเด้อครับข้าวสารรถขายข้าวสารมาแล้วข้าวสารใหม่นิ่มหอมหอ ม เจ้าเก่าคนเดิม มาเด้อครับ มาเบิ่งมาเลือกซื้อเลือกเบิ่งเลือกชม ซื้อบ่ซื้อบ่ว่ากันครับ มาชมข้าวใหม่ข้าวงาม ข้าวใหม่ๆนิ่มๆมาสองชั่วโมงสามชั่วโมง ก็นึ่งกินได้แล้ว ข้าวนิ่มๆหอมๆอ่อนๆขายถูกๆครับ ขายเป็นกิโลก็ขาย ขายเป็นสอบก็ขาย
เฒ่าแม่เพิ่นได้ยินเสียงบ่าวต้อมประกาศเพิ่นขี่รถไฟฟ้ามานำค่ะพี่น้องว่าหั้นนี่ล่ะ บัดนี้ก็จะขี่โค้งวนถอยรถกลับไปบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นอยู่ทางเข้าที่พวกสาวยุกับบ่าวต้อมเข้ามาเมื่อกี้นี่แม่นบ่บ่าวต้อมที่พวกเราเข้ามาว่าหั้นนี่เนาะ
แม่นเราขี่ผ่านไปแล้ว
แม่นขี่ผ่านเข้ามาสาวยุกับบ่าวต้อมก็บ่ได้เปิดตั้งแต่ที่แรกนะคะบ่ได้ประกาศแต่ตั้งแต่ที่แรกเนาะพี่น้อง กลับมาประกาศอยู่มาจอดกินข้าวก่อนเพราะว่าเรามาแต่เช้ากินข้าวแล้วก็ประกาศแม่เพิ่นได้ยินเพิ่นขี่รถนำบัดนี้ก็จะขี่ตามแม่เพิ่นไปเรือนแม่เพิ่นพู้นค่ะ เดี๋ยวไปส่งข้าวแม่เพิ่น เป็นใดเสียงประกาศบ่าวต้อม
เยี่ยม โหจั่งซี้ โหจั่งซี้เฮ็ดบักอะโหลโดนแล้ว
อ้าวเราก็ค่อยพัฒนาไปเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่อันใดที่เรามาแล้วมันเป็นประสบการณ์ของเราเราปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ ก็พัฒนาไปเรื่อยเรื่อยเอา เราเจอแล้วว่าเรามาแบบนี้แบบใดที่เราสิพัฒนาแล้วเราได้ไปต่อข้างหน้าไปเรื่อยเรื่อยเราก็ เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องว่าบ่ของของเรา ฮอดบ้านแม่เพิ่นแล้วค่ะ นี่ กางร่มขี่รถไฟฟ้านำหน้านำทางมาเลย
ขายข้าวเจ้าของเบิดแล้วไปหาซื้อข้าวไทบ้านอ้อมแอ้มแถวนั้นล่ะมาขาย <laughs> สีขายต่อ
น้ำพี่น้ำน้องมันจังฮู้ว่าเขาอ่อน
นำพี่นำน้อง
คันไปซื้อทั่วที่ก็บ่กล้าไปซื้อ
ข้าวเจ้าของมันบ่พอขายมันขายเบิด
เฮ็ดจังไดล่ะสิ ฮู้ว่ารับประกันอันเขา
เอาเบอร์โทรไว้ครับ เบอร์โทรไว้
แล้วโทรก็ถามเจ้า
จักอีแม่มันเป็นจั่งซี้รถบ่มีผู้ว่าจักเที่ยเว้าป้องกันจั่งซี้เดะ
คัน เว้าป้องกันซื่อซื่อแต่ว่าถ้า
ก็นั่นล่ะก็ย้านมันแข็ง นะ
แต่ว่าก็บ่เคยเป็นจักเที่ยดอก
ถ้าถ้ามันแข็งนี่
หนูก็สิวนมาเรื่อยอยู่ดอกค่ะแม่โทรไปก็มาคือเก่า
ไปซื้อปั๊บแม่ข้อยก็มาอยู่ ข้อยก็มาข้อยมานำ
แม่ เอาจั่งซี้
มาก่อน
ใส่เอามาให้เบิ่งแหน่เอามานำนั่น
มานี่
แม่เอาจั่งซี้ เอาเบอร์โทรไว้
เออ
คันพ้อข้าวแข็งอย่าฟ้าวกินต่อ
เออ
ให้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาเปลี่ยนให้
ข้อยก็กินน้ำเจ้าประจำได้ค่ะมันอ่อน เอาเบอร์โทรเจ้าไว้นำข้อยสิโทรอันนี้เลยคันมันเบิด
เอาไว้ไสครับ เอาไว้ไส ถ้าคิดเป็นกิโลมันตกกิโลละซาวห้าบาท แต่ถ้าซื้อแยกขายกิโลละซาวเจ็ดบาทห้าสิบ
มันจักบาทอะเขา
สามร้อยสามสิบครับ
ขายถูก
ตกโลละซาวเจ็ดบาท แต่ถ้ายกสอบมันตกโลซาวห้าบาท แบ่งก็แบ่งแบ่งเดี๋ยวแบ่งสอบนี้ให้ สอบนั้นมันชั่งสี่สิบกิโลพอดีแล้ว สอบละพันครับ
พันสี่สิบโลสี่สิบเอ็ดแถมอีก
สี่สิบโล
<laughs> แล้วก็แม่เอาอีก
สารบ่ครับ
บ่จ้า
ก็ว่าแถมกับแถมเหมือนตัวบ่ได้ยากเลย
ใช้ของตัวห้องน่ะ เดี๋ยวขึ้น
เอาเปลือกก็มีได้พอแต่ว่าบ่ได้เอามา
มันเต็มรถมื้อนี่
เดี๋ยวนะเอามาแท้รับรองว่า
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอามานำค่ะ มีผู้เพิ่นสั่งหลายอยู่เด้ค่ะแม่แต่ว่ามันเต็มรถก่อนหนูก็เลยบ่ได้เอาใส่มานำรอบนี่
ปวดแขนครึ่งโลกเลย
ว้าจิโก้ อ่ะให้เราไป
ครึ่งโล อยู่เอาเบอร์ให้เราไว้เด้อ
พอแล้วว่าอยากได้ข้าวเกียไก่ ยี่สิบเอ็ดกิโลสองร้อยห้าสิบ
ไปไปแถมอยู่
ไป
เราลากไว้แล้วเขากินอยู่บ่ ฮะ คือจวดเขาเขากัน คอยคอยขายเขาดิผมมาจะไปอย่างไร
พี่หาโดนบ่นี่จังได้เป็นถังเนี่ย
มาสองรอบแล้ว น่ะเราเขาอยู่บนเจ้าเขาเด็ก เขา
<laughs>
เราได้แจงนะ ได้
บาด
มันคอยกินได้คนนี้ใจตัวมันไม่มียาสี
เฮ็ดละโงกก็ออกมันบ่พี่
ดอกนี้นะย่างไปหารถพอดีรถ
ดอกอู้ถ้าดอกดอกบานๆเป็นได้
ลงนอนไปดิ
ปลา นี่ย่างหาน้ำตีนมันลงไปนี่บ่ค่ะพี่ โอ้
วันเสาร์นี่แหละถ้าตัวอื่นสิมีอีกบ่ปัญหา
นี่ค่ะพี่น้อง
บ่ค่อยมาหรอก
ท่านตีนผู้จะอยู่มาขายเขา
เอ้ยเนี่ยพอดีใจแล้ว
พี่เพิ่นก็ย่างเขาไปหาอยู่ข้างใน พี่เพิ่นก็ย่างเขาไปหาอยู่ข้างในนี่ค่ะ น้ำทางมันจะเป็นปลาเบิดเลยแล้วก็เฮ็ดออกค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดปวกหลายแห้งเพิ่นมาหาสองรอบแล้วรอบแรกได้สองคู่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง มึงแน่
อย่าท่าให้ทุกอย่างพร้อม จงเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มี แล้วค่อยสร้างฝันขึ้นมาทีละนิด เมื่อยได้แต่อย่าหยุดเพราะทุกย่างก้าวคือการเข้าใกล้ความสำเร็จ อย่าดูถูกตัวเจ้าของ แค่เฮาลุกขึ้นมาได้ซุมื้อก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ซุเช้าคือบทเรียนใหม่ของชีวิตเขียนมันให้ต่างจากเมื่อวาน
มัน
เบิดแล้ว สอบสุดท้าย สอบสุดท้ายเหลือแต่รถเป่า
เบิดเกลี้ยงอะค่ะพี่น้อง เหลือแต่กระสอบเป่า
เอาไปใส่ไหม ได้ยาสีแดงหายบ่ยากเลย
ได้บ่
ใส่เงินบ่าวต้อมเงินมา อย่า
เงินหยัง
เงินมา
อีหยัง
สอบหนึ่งว่าหันนี่ สอบหนึ่งได้ว่าหันนี่ อ่าอย่าลีลาอ่ามึงหอนี่ต้องตรวจสอบกระเป๋ากางเกง
เหลือสอบเดียว
พี่น้องค่ะ เหลือสอบสุดท้ายเฮามาลุ้นกันว่าสายุสิได้ขายบ่สิขายเบิดบ่ เหลือสอบสุดท้ายก็วนกันอยู่จะขายให้มันเบิดค่ะแล้วก็จะกลับค่ะพี่น้อง นี่อยู่ข้างหลังเสาอยู่เนี่ย เหลือสอบหนึ่งนอนพิง
จอดบ่
จอดเลยจอดเลย
บ่ต้อง ให้เบิดเด้อ
Okay.
น้อง สอบสุดท้าย มาลุ้นกันว่า ลูกค้าเพิ่นสิเอาเบิดบ่ เพิ่นบอกว่าให้สั่งเบิ่งสั่งเบิ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกัน บ่ต้อมกับพ่อเพิ่นสิขายเบิดบ่สอบสุดท้ายคักๆพี่น้องเบิ่งแหน่เบิดละ <laughs> หมานแล้วสาวอยู่สิได้กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้จักโมง ตอนนี้เดี๋ยวสาวอยู่เบิ่งนาฬิกาก่อนอู้สาวอยู่ ตอนนี้สิบโมงสี่สิบแปดนาทีค่ะพี่น้อง สาวอยู่ได้เข้ามาก็เต็มรถค่ะ มื้อนี้หลายกว่าทุกรอบหลายขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็ขายเบิดคือเก่านะคะ
อย่าคิดว่าเรามีเวลาเหลือพอที่จะท่า ชีวิตมีเวลาจำกัด โลกหมุนเร็วขึ้นซุมื้อ ตื่นมาอีกเทื่อเราอาจสิพ้อว่าเราบ่มีแรงเหลือแล้วที่จะเคลื่อนไหวไปตามใจเจ้าของ อยากเฮ็ดอิหยังให้ฟ้าวเฮ็ด อยากไปไสให้ฟ้าวไป จุดหมายท่าเราได้แต่เวลาบ่เคยท่าไผ
ชีวิตบ่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า มักชีวิตแบบธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความสุข
เอาเร็วๆ
มื้อนี้ขายข้าวเบิดแต่วันบักน้อยๆก็ดีใจหลายมีของมาฝาก นี่ล่ะค่ะคือชีวิตครอบครัวของสาวยุค่ะพี่น้องหลังจากลาออกจากงานแล้วมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้าน ว่าสาวยุมาเฮ็ดอิหยังถึงมีรายได้ก็นี่ล่ะค่ะ มาสีข้าวขายแล้วก็เฮ็ดเกษตรไปนำค่ะอยู่กับครอบครัว ช่วงนี้ก็หลายมื้อจั่งสิได้ลงคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ ว่าคลิปหน้าสาวยุสิมีอิหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็สาวยุขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ